ซื้อบ้านที่หมู่บ้าน Perfect Place 2 ครับ ตรงรังสิตปทุมอะครับทำไมถึงเลือกซื้อที่นี่ก็เพราะว่าไปดูโครงการมาหลาย ๆ โครงการ แล้วก็ชอบของโครงการที่นี่อะครับ ของ Property Perfect ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะครับ ที่ซื้อกับ Centralhome ครับ ก็จริง ๆ ก็ดูๆไว้หลายที่ แล้วก็พอดูของที่นี่ข้อมูลก็ค่อนข้างครบอะครับ
Search ไปเจอ Centralhome ใน Facebook ครับแล้วก็สนใจที่จะขายบ้านก็เลยทักเพจเข้าไปแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อมาครับผมแล้วก็ทำสัญญาว่าจะฝากขายครับผมทางเจ้าหน้าที่ก็ support ดูแลดีครับติดตามเอกสารรวมถึงการติดต่อเกี่ยวกับผู้ที่จะซื้อให้เข้ามาดูบ้านครับผมแล้วก็จนถึงที่เราขายได้ครับผมแล้วก็มีการให้บริการถึงการจัดการเรื่องแบงก์
มีการให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะระยะ ถามไปก็มีการแจ้งมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้หายไป
แล้วใช้ระยะเวลาในการขายบ้านนานไหมคะ
ก็น่าจะประมาณ7 เดือนค่ะ
ก็ดีครับ
การบริการของเซลล์ก็บริการดีครับ รวดเร็วครับ เดินเอกสารอะไรให้